ตัดออกลูก เห็นแปลน เป็นตออ้อยนั่น พู้นพู้นข้างหน้าครับ
เหมือนหลากำลังหันหยังกับหู
เออ นั่นล่ะ ตัดออกลูก
เหมือนหลากำลังตัดตะไคร้
ตัดออกเลย ซอยกันตั่ว ได้เวียกแหน่แหมล่ะ นั่นล่ะ เออ
หยุดพูดดู
<laughs> ครับครับครับ <laughs> หยุดพูด
กำลังใส่สมาธิ
เอ้า ตัด ตัด อั่น ส่ำนั้นก็ใช้สมาธิซะบ่ โอ้ย จับมีดจับพร้าได้ไหมล่ะ นั่นล่ะลูก ตัดออกให้เบิดเลยครับ บ่ต้องให้มันเกิดดอก สับสับออก โอ้ บักหล้าแข็งแรงเว้ย เก่งเว้ย อืม เอา กวดหาหยังล่ะคุณ ทีนี้ หาหยังอะ อ้าว เข้าไปนอนทั่วทีปแล้วบัดนี้
อ๋อเขาห่ม
<laughs> ตัดออกครับ นั่นล่ะ
อืม
เก่งเก่งเก่ง
อืม
ระวังขาเนี่ยล่ะ
อืม
นั่นล่ะ นั่งลงดีๆ
อืมอืม
<laughs>
อืม
นั่งลงดีๆ จับดีๆ จับมีดจับดีๆเด้อ สับออกให้เบิดเลยครับ อืม นั่นละ เก่งเก่งออกกำลังกายได้ไหม อืม หาเห็ดออกให้มันเบิดเด้อครับ
แม่ละเฮ็ดแบบนี้ดินเข้าตาไหล
ก็ค่อยๆเฮ็ด
ตึกส้นตีนลาแล้ว
อันนี้แม่จะเฮ็ดซอย อืม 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 เนี่ย เนี่ย ก็ค่อยๆเฮ็ดตั่ว อืม อืม
แรงว่าตัดคือจังเออจะ
บ่นี่ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
แรง แรงว่าตัดคือจังจะหั่นหั่นผัก
ตัด เออ ตัดไปตัดมามันก็ตายเองของมันเนี่ย เห็นบ่ เอาตัด เห็นบ่ ตัดออก เออ นั่นล่ะ แห้งแห้ง แห้งกว่านั้นแหน่
อ๋อ
แห้งกว่านั้น แห้งกว่านั้น
แล้วแต่ความชอบ
ฮะ
ห่วย
อันไหนเกาะ
แล้วแต่ความชอบ
ความชอบจั่งใดเดี๋ยวนี้
อ๋อก็เฮ็ดซ้ายเฮ็ดเอียงก็ได้
เป็นหยังบัดนี้ ฮะ
เป็นคน
<laughs> เป็นหยัง
เป็นคน
ก็รู้อยู่ว่าเป็นคน แต่ว่าแม่หมายถึงว่าออกแรงหลายกว่านั้นแหม
เป็นคน
ฮะ
เป็นคนแม่เห็นเป็นควายบ่
โอ้ ให้บอกแหน่เถิด บอกบ่ได้ซะบ่
โอ้ย โอ้ย
เฮ็ดดีดี
ข้าง บ้าน
อันไหนเกาะ
ข้างบ้าน
โอ้
ข้างบ้าน
หนีก่อน
ข้างบ้าน
ย้านถูกลูกหลง